โปรแกรมจิตคำขอบคุณอันทรงพลัง ฟังต่อเนื่อง 21 วัน การวางจิตให้อยู่ในพื้นที่สำนึกรู้คุณ กตัญญู และผาสุก โดยเริ่มตั้งแต่รู้สึกตัว ฝึกตัวเองอย่างมีสติ ให้อยู่ในห้วงความคิดคือคำว่าขอบคุณ นึกด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล อ่อนโยน จริงใจ และอบอุ่นที่สุด จากนั้นหายใจเข้าออกช้าๆ ยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ จะทำกี่รอบก็ได้ ที่รู้สึกผ่อนคลาย และสบายใจ ไม่ต้องรู้สึกฝืน จากนั้นให้ฟังเสียงขอบคุณในคลิปนี้ พร้อมกับจินตนาการไปด้วย หากคุณมีเวลาไม่มากพอในยามเช้า คุณสามารถฟังเสียงนี้พร้อมๆกับการอาบน้ำ ทำภารกิจของคุณด้วยการระลึกจิตตาม ฉันขอบคุณวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน ขอบคุณที่มีลมหายใจอันมีค่า ขอบคุณที่ฉันยังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ขอบคุณที่ฉันยังมีร่างกายที่สมบูรณ์ครบ 32 และแข็งแรง ขอบคุณระบบการทำงานอันยอดเยี่ยม ทุกส่วนในร่างกายของฉัน ขอบคุณสมองอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างดีในวันนี้ ขอบคุณดวงตาของฉัน ทั้งสองข้างที่มองเห็นโอกาสดีๆในวันนี้ ขอบคุณหูของฉันที่ได้ยินเสียงทั้งภายนอกและภายในได้อย่างชัดเจน ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับกลิ่นหอมและกลิ่นแห่งความสุข ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สิ่งดีๆ พาฉันเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณแขนและมือของฉันที่ทำให้ฉันหยิบจับทำงานได้อย่างที่ฉันต้องการ ขอบคุณขาของฉันที่แข็งแรง และนำพาฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากไป ขอบคุณอวัยวะของฉันที่ทำงานทุกอย่างได้ดีอย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเซลล์ของฉันที่ซ่อมแซมร่างกายของฉันได้อย่างดีพร้อมทุกประการ ขอบคุณที่นอนอันอบอุ่น ขอบคุณห้องนอนที่ปลอดภัย และเติมพลังให้ฉันอย่างเต็มเปี่ยม ขอบคุณชีวิตฉันที่เพียบพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ขอบคุณห้องน้ำที่สะดวกและสะอาดของฉัน ขอบคุณน้ำประปาที่ฉันสามารถใช้ได้ตลอดเวลา ขอบคุณของใช้ในห้องน้ำทุกชิ้นที่ฉันได้ใช้อย่างเพลิดเพลิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์สมาชิกเงินล้านของฉันที่ทำให้ฉันมีสิ่งอำนวยความสะดวก อย่างดีเยี่ยมตลอดชีวิต ขอบคุณวันวิเศษของวันนี้ของฉัน ขอบคุณวันนี้ฉันมีความสุขตลอดวัน ฉันได้พบเจอแต่คนดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปไหน ก็สะดวกสบายเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลจากทุกคนตามที่ฉันต้องการ ขอบคุณที่วันนี้ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันราบรื่นอย่างมาก ขอบคุณที่ธุรกิจการงานของฉันเจริญรุ่งเรืองทุกวัน เจริญ รุ่งเรืองมากขึ้น มากขึ้น ทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมั่นคง ร่ำรวยมั่งคั่ง ฐานะมั่นคง ขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้ด้านจิตวิญญาณไปอีกระดับหนึ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับสารจากผู้รู้ ผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ความรักจากจักรวาล ทุกย่างก้าว ทุกลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้แก่โลกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สำรองกายจิตและวิญญาณในพื้นที่อุดมสุขของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับภารกิจจากจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับพรสวรรค์อันเลอค่า ฉันเอาออกมาใช้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสภาวะจิตอันเบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันรื่นรมย์กับชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณอาหารทิพย์จากแม่โลกที่เลี้ยงดูฉันด้วยความรักในวันนี้ ขอบคุณพลังชีวิตจากพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจของฉันให้ฉันอยู่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลนำสู่ชีวิตฉัน ขอบคุณพ่อกับแม่ที่มอบกายอันทรงคุณค่าและมีพลังให้ฉัน ขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อ จากแม่ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เมตตาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรอันเป็นที่รักที่ปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ขอบคุณมหาเศรษฐีที่ไว้วางใจฉันอย่างสูงสุด ขอบคุณผู้ที่อยู่ในสายงานและทุกธุรกิจของฉันทุกคนที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีตลอดมา ทั้งอดีต ปัจจุบัน ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณแม่โลก พ่อจักรวาลที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันอย่างดีเสมอมา ขอบคุณพระเมตตาจากพลังตนกำหนดสากลจักรวาล ขอบคุณพลังงานรักบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับตัวฉันเสมอมา ตลอดมา และตลอดไป ขอบคุณ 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 ขอเริ่มเฉลิมฉลองให้กับชีวิตที่ยอดเยี่ยม และมีคุณค่าของฉัน